รีวิวของเล่นเขาสอน
วิธีบูตเครื่องให้ถอดจอยคอนข้างขวาออก เอากิ๊บสีแดงใส่เข้าไป แล้วก็เสียบตัว RCM กดปุ่มบวกบวก power จนมันขึ้นหน้าแบบนี้ นี่พอขึ้นหน้านี้แล้วเราก็รอ
กล้องอยู่ในรถ เดี๋ยวคุณแม่ไปหยิบให้ คุณแม่ถ่ายอันนี้ให้ป้าบุ๋มก่อน
พอขึ้นหน้านี้เราก็ถอดเลย บูตเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ถอดเก็บแล้วเราก็ใส่เหมือนเดิม อันนี้คือบูตเสร็จแล้ว แล้วเราก็เช็คว่าถ้าบูตผ่านแล้วให้เราเข้ามาที่คำว่าอัลบั้ม มันจะขึ้นหน้าโปรแกรมตัวนี้แสดงว่าเราใช้ได้แล้ว หมดแล้ว ปิด
แม่ตอนนี้